ครับทานข้าวกันนะครับ
รวมเราอาย
นี่บอกว่ามันยังไม่เห็นหน้าตา
ใส่หน้ากากเข้าหากัน
ใช่
เป็นคนคบไม่ได้
ก็เลยว่า ต้องให้หน้าตาก่อน
แต่เดี๋ยวนี้
อันนี้ผัดอะไรเนี่ยน้องนิว
รอนะคะรอนะคะ
ไม่มีใครคบด้วยนะ
ผัดอะไรเนี่ย
เมื่อก่อนน่ะเหรอ
ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูป่า
นอนอยู่บ้านเฉยๆเขาก็ว่าขี้เกียจสันหลังยาว
หน่อไม้ดองใส่หมูป่า
แต่เดี๋ยวนี้นะ
อืมมีหมูป่าด้วยนะเห็นไหม
นอนอยู่บ้านเฉยๆ
หมูป่าด้วย
เป็นการช่วยชาตินะ
อันนี้ข้าวสามสีของเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นข้าวสามสีนะคะ
แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆด้วยเนาะ
ข้าวกล้องสามสี
เนี่ย บวแข็งเด้อ
นี่คนหุงก็ได้
นุ่มอยู่นะคะ
นุ่มเนาะลองชิมดูก่อนว่านุ่มหรือไม่นุ่ม
อืมเหมือนบางคนกลัวกินข้าวพวกนี้แล้วมันจะแข็งไง
อืม
แต่ไม่แข็งนะคะ
อืม
นุ่มนุ่มนุ่มมันเป็นข้าวหอมมะลิ
มีโฆษณาแอบแฝงครับ
อืมอันนี้เป็นข้าวสามสีของกาแฟกกอกนะครับก็กาแฟกกอกนะครับสามถุงสามกิโลสองร้อยบาทนะครับ
ใช่
ค่าส่งก็ประมาณสักไม่เกินเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็ได้ข้าวที่อร่อยอร่อยและได้ค่าคุณค่าทางอาหาร
ถ้าส่งเราเอาแค่ห้าสิบบาท
ไปทาน โอ้ส่งแค่ห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทได้สามโลนะครับ
เก็บแค่ห้าสิบบาท ใช่
โอ้โห
คุ้มมากๆบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะนี่
คุ้มมาก ๆเลย ข้าวก็มีประโยชน์นะครับ มามาทานข้าวกันนะครับผม
มานะคะ มีแกงจืดหมูยอไข่
มีแกงจืดหมูยอ
เจียว นี่นี่
แกงจืดหมูยอไข่เจียวนะครับ มีแกงจืดหมูยอไข่เจียว แล้วก็อันนี้ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ดอง
ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูป่า
ใส่หมูป่านะครับ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ดองที่ทำมาจากหน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ไร่ น่ากินมากเลยนะครับ น่าทานมากเลย ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับ
หมู่บ้านมีฐานะนะครับใส่ช้อนทอง
เอา แล้วก็มากินนะบ่อนี้แม่นไผนี่
ฮ้วย
โอ
เนาะเขาเขาใช้เขากินด้วยช้อนเงินช้อนทองนะคะทางนี้นะ
้ ช้อนเงินช้อนทองนะครับ แล้วก็ต้องมีช้อนกลางด้วยนะครับ ช่วงนี้ โอ้ เป็นไงชิมลองเบิ่งดูเจ้า
แต่หน่อไม้มันยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้หมูป่าหรือหมู่บ้าน
หมูป่าค่ะ
หมูป่า ต้องไปกินในป่าบ่นี่
เขากินยังเงินเหลือ
ชิมดู โอ้กินก้อนฮอตเจ้าบ้านนะเจ้านี่เนาะที่ลึกขนาดไหน
อื้อข้อยเจ้าของบ้านเด้อครับ
บ่โอ้โห
เราจะของบ้าน
เจ้าคนสวนเด้อครับ
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บครับ
ให้บ่แซ่บก็ต้องแซ่บล่ะค่ะ ในลักษณะนี้
บ่ได้ครับ บอกว่าบ่แซ่บบ่ได้ครับ
โอ้
บ่แซ่บสิบ่ได้กินเลยค่ะ
ข้าว ข้าวกล้องข้าวกล้องนะครับสามห่อสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ
มานะคะ
มาเด้อมาเด้อ
กินผัดเผ็ดๆ แล้วก็ฟาดไปด้วยแกงจืดร้อนๆนะคะ
อืม มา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 
แบบนี้
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ลูกครับขอถ้วยได้ไหมสามสามถ้วย
กดกระดิ่ง นะครับให้กับช่อง
ถ้วยไปเล็กหรือยังเนี่ย
กาแฟกกอกคุณกิ๊กกาแฟกกอก
ถ้วยไปเล็ก
แล้วก็
ลูกเอาคนละถ้วยแล้วใช่ไหมแม่ขอหมดเนี่ย
ไม่ต้องกด Subscribe ให้นะครับ ช่องชิดปากแปรเพราะว่าคนกดเยอะแล้วนะครับ
ไหนอันไหนนะนั่นก่อน
มาครับสวัสดีครับ